ปีใหม่
ฟิลนี่ฟิลกินเสร็จกลับบ้านไม่ไปแล้ว ถ้าส่งเมียกลับ ไม่อยากไปต่อแล้วเมาแล้วเนี่ย ตรงนี้เมียยิ่งให้ผ่อนรถเองด้วย สอยอย่างละ
จอดข้างวัดจะมาตามนัดส่งจุดมองไววายซึ่งเป็นแอบเป็นบ่าวสาวก่อนใส่ไอ้แสนปลื้มใจที่จะบ่ลืมสัญญา
ยัดแล้วก็หนีกลับบ้านเลย
ปีใหม่ปีนี้ดวงใจอีหลี คนที่หัวใจมีตัวขา เมื่อถูกฟังลำแต่สองเรานั้นสบตา หยุดบุกพาฟ้าลืมคำสัญญา
โอ้
ของ
สิหักเลย ยก
ขอบคุณราชาครับจากสุรินทร์เนาะ
กลัวไฟเมาไม่ได้เร็วๆเขาร้อน
ผมอยู่บุรีรัมย์ ขอบคุณหลายๆครับ
ร้อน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  ไม่ใช่ไม่อยากร้อน
ถ้ายังบ่เมานะครับ ถ้ายังบ่เมาวางแก้ววางตะเกียบวางซอสปรบมือให้ตัวเองนะครับ โอ้โหสุดยอดสุดยอดนะครับวันนี้ศิลปินมากมายเลยนะครับพี่
ไปแล้ว
ขอบคุณครับให้พี่ลาไหมเนี่ย
ฮะ
ให้พี่ลาก่อนไหม
ลาเลยพี่เพราะตอนนี้นะทุกท่านกำลังสนุกสนานเพราะว่าแอลกอฮอล์ดีกรีเริ่มแบบว่าตะลึงกึมแล้วตอนนี้
เอาเลย ใช่ บ้านและที่ดินรออยู่รางวัลใหญ่
โอ้โหถูกต้องครับเพราะว่ารางวัลใหญ่ๆยังอยู่นะ
ครับผม ยังอยู่
ถูกต้องครับพี่ฮะเชิญฮะ
ครับผมวันนี้ก็กราบขอบคุณนะครับทางท่านประธาน
2536 2536
ปรเมศนะครับ อยู่สบายรุ่งเจริญนะครับแล้วก็
สุขุม
พี่ๆนะครับเจ้าที่พนักงานนะครับทีมงานพ่อแม่พี่น้องนะครับครอบครัวของปรเมศนะครับ Travel and Service แล้วก็ท่าเรือประเมศ
ถูกต้องครับ
นะครับขอบคุณศิลปินอีสาน หัวหน้าสำราญบุญลาภนี่ถ้าไม่มีเขาพี่คงไม่ได้มาตรงนี้
ครับผม
แล้วศิลปินเซอร์ไพรส์มากมาย
เยอะแยะเลยทีเดียวเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เหรอขอบคุณทีมงานจากตีครับ
ครับผม
พี่มีของเราขอบคุณทีมงานจากแดนเซอร์จากคุณก้องด้วย
ครับ
ทำให้ผลแดนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ
เสียงให้กับพี่กระแสความสารเจ้าของเพลงจดหมายฉบับสุดท้ายไปแล้ว
โอ้โห มันจะเพาะตรงไหน
พี่น้องครับ มามวลชั่วโมงนี้นะครับถึงเวลาแล้วนะครับบ้านเลขที่133หมู่3บ้านสำโรงตำบลหนองเทพอำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์นี่คือถิ่นฐานกำเนิดของศิลปินอีสานผู้นี้ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงามประคำสวยร่ำรวยปราสาทผักกาดหวานข้าวสารหอม พร้อมวัฒนธรรม ขอจูงมืออันสูงเกียรติพระเดชพระคุณท่าน พบและสัมผัสกับการแสดงณเวทีของคอนเสิร์ต หมอลำศิลปินอีสานเสียงจวดจวดไทยสำราญบุญลาภ
เสียงโซเสียงแคนแห่งภาคอีสาน เป็นอีกตำนานกล่าวขานรำลือกันมา ดนตรีอีสานฟังแล้วม่วนซื่นเฮฮา ฟังแล้วจิตใจโหยหาจึงก้าวเข้ามาร้องเพลงบอกแฟน ชีวิตดันด้นมาเป็นนักร้อง ด้วยไว้ขนองหมายปองเทิดทูนดินแดน จากถิ่นอีสานร้องเพลงด้วยใจคลอนแคลนหวังว่าจะได้ทดแทนจากถิ่นดินแดนที่แสนกัน
เสียงปรบมือให้กับสำราญบุญลาภเลยครับ
ขอ วอนวาน ทั่วลา ให้เมตตา หนุ่มนาอีสานคนจน เป็นลูกชาวนา ร้องเพลงบอกแฟนทุกคน ชีวิตมืดมนเข้ามาเส้นทางดนตรี ชีวิตดันด้นจากภาคอีสาน มุ่งสู่วงการ สืบสานมานานหลายปี กราบขอบพระคุณ แฟนเพลงช่วยผมอีกที น้ำใจแฟนมี คงมีสิ่งใด ขอบคุณทุกท่านครับ
เจ้าของบทเพลงเขามีอะไรกันแล้วแบกช้ำตามรักและล่าสุดเลยทีเดียวนะครับผาน้ำย้อยคอยรักครับผม
ข้าวไม่เพิ่งจะมา ใครจะไปกินลงวะ ข้าวเพิ่งจะมา พี่ ข้าวเพิ่งจะมาใจเย็น
ชีวิตมืดมน เข้ามาเส้นทางดนตรี ชีวิตตามดนจากภาคอีสาน มุ่งสู่วงการ สารมานานหลายปี กราบขอบพระคุณ แฟนเพลงช่วยผมอีกที
เออเมาหลายเมาหลาย
อีสาน
บ้านเสีย
หมายบอกเลยบ้าง
จวดได้แล้ว
เอามาแล้ว
ยามฟ้าแดงเข้า มา แม่เรียนจะนาร้อนยามฟ้าของหวนหวน เพื่อนหมอลำพัดหวน ลอยหวนฝนตกมาสื่อสาร ถูกฝนแลเขียวกระจายไว้ที่เสร็จจากงานเก็บยา ตามคณา ตื่นเช้า ออกมา รถไถนา น้ำฟ้า เฝ้า อาชีพ
แต่ด้านดน เอาล่าสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาได้บ่ได้เศร้าเฮ็ดนาได้บ่ได้
เ
เอ้ยปวดเสียงกบร้องอบอบกับเนา ผักเม็ดผักกระเดาผักกระโดนและผักอี กับ เที่ยวขายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อ นับวันจะกับตายเอาอะไร เสียงออยแจกเสียง ตั้งลงตรงละแลแต่ลง เสียง แต่ละแต่ละแต่ละ มาเด้อมาเด้อกันพออีสาน บ้าน แกผมขึ้นไปร้องเรือนะแกเต้น เอ้ยปวดเสียงกบร้องอบอบกับเนาผักเม็ดผักกระเดาผักกระโดนและผักอีหินธรรมชาติ มามีของกิน คนแรงแห่ง มาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อ กายนับวันจะกับกาย ตรงลงตรงละแลแต่ลง แสงแดดแจกเสียซออ่อนละนอละอ่อนอินแล้วนอมาเด้อมาช่วยกันต่ออีสานเนาะ บ้าน ของเฮา
ไอ้สันเศร้าเศร้าเศร้าอย่าฝ่าว่าเสียง
ไอ้คนนี้มันพูดแล้วเสียงเหมือนไหมไทย
ผลงานหมอลำเขามีอะไรกันแล้วครับกับผมสำราญบุญลาครับ
ตอนเสียงอะ มันดัดเสียงเป็นไหมไทยแต่มันไม่ร้องไหมไทย เห็นหลายช็อตแล้วที่มันดัดเสียง ไหนวะแพ้ลบแพ้รักแพ้รักในสนามรบ มีอะไรกันแล้ว เดินแนวนี้
สมองเหนือเดือนใจสะเทือนเมื่อนเพื่อนไม่เอา
ไหวไหมไหวไหม
อะไร
พี่นันจะหลับแล้วพี่นันหลับแล้ว เฮ้ยตายมาบ่อยๆเนี่ย เข้าใจแล้วเวลาชวนมา ข้าวผัดมาจ้า
ส่งที่บนทางใจทำได้ได้ได้น้อง ใจเธอหลังกันเลยห่างพังละใจเธอตั้งเธอหลังกันเลยห่างพังละเข้ามาดุนที่ของใจลอยเจ้าผู้นำไอ้ที่ทำให้รักยอมเข้ามาเพื่อสัญญาแต่ตามา ลุงงานรักไปตั้งตารอแต่วันนี้โน ความรักที่โดนจอดยางความดี ที่เคยสร้างไว้ พอเขาเพียงไปไม่หมดความหมายเลยนะ ที่ยอมให้น้องคืนเทียงกันโปรดเจ้าติดตามความรักโดนสองเรา เพราะใจเธอเขาตาเลยจ่อยมาทาใจพระเจ้าบาดเดินเขาตาเลยจ่อยมาทาพวกเขามาเสตาไปทั้ง เขาพนักตาบนอยู่ทั้งดาวยามเจ้าไปหาเขาซึ่งเติม เฝ้าชะเง้อแต่เธอแม่มองมาวันไหนราคาเสียผู้หมดความอายได้เพียงคอยได้แค่ร้อยหมดมาทิ้งไปรางวัลที่เธอมีให้คือใจที่แสนชา เขามีอะไรกันแล้ว แล้วจ้างเธอคืนมา ต้องยอมช้ำจำไป
เอ อจะหลับอยู่ได้
ผู้บททำให้โดนหัวใจเธอขาด เป็นงูลองยา มีค่ายังทำ
อันนี้ไลฟ์สดหรือถ่ายวิดีโอไลฟ์สดไลฟ์สด
ความหมายที่เคยที่เขาความหมายที่เคยที่เขาตอนนี้เขาไอ้ผู้ราเพียงเขาเสนอขึ้นทางไอแต่ว่าอีแต่หาคนเดียวเราได้
เขามีอย่าง นอกจากเธอ แล้ว เขามีอะไรกันแล้วกับผมสำราญบุญลาภครับ เอาเย่าไป สวดสวดนะพี่น้อง สิ่งนี้ผมสำราญบุญลาภขอกราบสวัสดีมิตรแฟนเพลงแขกผู้เกียรติทุกท่านครับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครเขต ซาฟารีเวิลด์นะฮะกับงานสังสรรค์ปีใหม่โอ้ขอบคุณหลายได้ลูกไส้เลย สังสรรค์ปีใหม่ครับกับบริษัทปราเมศทเวลแอนด์เซอร์วิส
แม่นครับผม
โดยท่านประธานปราเมศอยู่สุขสบายรุ่งเจริญ
และท่าเรือประเทศด้วย
ท่าเรือปราเมศด้วย
ครับผม
ที่จัดงานดีๆทุกๆปีนะครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงที่นำทีมงานศิลปินอีสานสำราญบุญลาภมารับใช้ตรงนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ชายผมด้วยคนบ้านหนองผางอำเภอโนนอะไรจังหวัดสุรินทร์
ครับ ครับผม ครับ
ไอ้ร่องบกอท่า
โอ้ท่านรอง
อยู่เสนอแต่ร่องบกอท่าเนาะคนบ้านหนองผางอันนี้สุด
ท่านรองบอกขออยู่ใส่เนาะ โอ้ยคนสุรินทร์ครับ
เอาบอกภาษาเขมรสุรินทร์
ขอเสียงสุรินทร์หน่อยแล้ว
เอาตรงนี้ทักทาย
กราบสวัสดีแมวบางโพนกรุกเนี่ยเราจะมาสุรินทร์บัตร
แบบ
มนุษย์สุรินทร์เนี่ยมนุษย์สบามมนุษย์สบามมนุษย์ละอา มนุษย์ละอามนุษย์เนี่ยเมียมนุษย์เนี่ยเกิด มันก็รากษัตริย์เป็นมนุษย์สุรินทร์มนุษย์บุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์มนุษย์ละอาละอามาสวม
อันนี้เขมรเอาช่วยได้ไหมช่วย
กราบสวัสดีในดอกสามสายคุณคุณใดครบเนียอันนอนในดอกสามสายก็แต่ความสุขความเจริญอันมั่งมีอันก็แต่สตางค์ก็แต่ปรักก็แต่อัดเด้อในดอกสามสายเด้อ
ตัวนี้สุดเล่นคนอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ
แมนครับผม
อีกจังหน่อยจะมาลองกันตึงไปฟังเด้อ
แมนครับ
ครับผมสำราญบุญลาภเด้อดีใจครับขอบคุณท่านประธานคุณพี่น้องสุภูสุคนฮะ โอ้ท่านเคย
จะโดยจะเดือดแนะนัว อัมบึกแนะนัวจะเด้อในดอกสามสาย
แสบสายบอกว่าโอนนะ
ภาษาอะไรหรือ
ภาษาอะไรนะภาษา
ภาษาอะไรเหรอที่ผมพูดเนี่ย
ช่วยภาษาไทย มาน้องแมวเอาแต่มีความสุขกันแล้วกันเนาะอ่ะนะครับผมเพราะว่าเวลามันน้อยสิได้จับรางวัลกัน
ครับผมพอระวังเยอะแยะเลย
ฟังเพลงสายกับเพลง แบกช้ำตามรักครับอัลบั้มชุดเก่ากับผมสำราญบุญลาภครับ
แบกช้ำตามรักครับผมงานเพลงช้าๆสำราญบุญลาภครับ
เปิดมาขาวโบ๊ะเลย
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจเด้อบอกผมสำราญบุญลาภก็ได้กลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าถูกหวยรวยเบอร์ครับ แสดงความดี มาตามหาเธอ
ไม่ใช่เค้ก
ให้เธอได้ เห็น ใจที่สลันเค็ม ต้องพบกับความยากเย็น เป็นเพราะน้ำใจ มาเฝ้าคอยนาน ด้วยใจหวังยังสดใส